แต่เขาบอกเมื่อย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่ประกาศเลิกใช้เงินพดด้วง คุณยังใช้อยู่ไหม
ไม่ละค่ะ
ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมคะเขาเลิกใช้กันไปนานแล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว
แต่วันนี้ค่ะข่าวดังในอดีตนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวนี้ไปชมกันเลยค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ประกาศเลิกใช้เงินพดด้วงทุกชนิด เนื่องจากความต้องการเงินตราไทยมีมาก เพราะการค้าระหว่างประเทศขยายตัว การผลิตเงินพดด้วงไม่ทันใช้ รัชกาลที่ห้าจึงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ออกประกาศลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มีความสำคัญว่า ได้โปรดให้สั่งว่าเงินพดด้วงซึ่งได้จำหน่ายออกจากพระคลังใช้กันแพร่หลายอยู่ในพระราชอาณาจักรเวลานี้มีลักษณะปลอมแปลงได้ง่าย สมควรให้เลิกใช้เงินพดด้วงเสีย โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ให้เลิกใช้เงินพดด้วงทุกชนิด ยกเป็นเงินตราที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
นี่ดิฉันอยากจะบอกว่าฉันเคยใช้นะ
ทันเหรอฮะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฮะ
<laughs> ไม่ทันค่ะ ละครละคร
อ๋อ
ในกองถ่ายละครเขาแอบเอาเงินพดด้วงมาใช้กันอุ้ยน่ารัก ดูคลาสสิก
อ๋อ
แต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใครยังมีอยู่เก็บเอาไว้นี่เก็บไว้ได้ดี
ใช่แต่ว่าใคร
ดิฉันว่าเป็นของมีค่านะ
ถ้าใครอยากทดลองใช้ให้ไปเที่ยวตามตลาดโบราณตลาดเก่าเขาจะมีการเอาเงินในปัจจุบันไปแลกเป็นเงินรูหรือว่าเงินพดด้วงในสมัยก่อน
อืม อ่า มีมี
แล้วก็ใช้จ่ายภายในตลาด
อืม
ใช้จ่ายไม่หมดก็คืนเขาค่ะ ก็แลกเป็นเงินกลับมา
มีคนบอกว่าราคาพดด้วงตอนนี้ค่ะเลขมาแล้ว
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งเหรียญน่ะเหรอ
ต่อต่อหนึ่งชิ้นนะคะ
โอ
ดังนั้นคุณผู้ช้มถ้าบอกว่าที่บ้านยังมีอยู่เก็บไว้ให้ดีนะคะ
ใช่
ปีหน้าราคาขึ้นแน่นอน